และแล้วก็มาถึงจนได้นะครับผมวันที่สหรัฐเปิดปฏิบัติการโจมตีบนแผ่นดินของอิหร่านสักทีหนึ่งเรียกได้เลยว่านี่น่าจะเป็นสงครามแบบจริงๆครั้งแรกของสหรัฐในยุคทศวรรษนี้เลยก็ว่าได้นะหรือตามการรายงานล่าสุดนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์ที่สหรัฐเข้าไปโจมตีเนี่ยเป็นโรงงานนิวเคลียร์ทั้งหมดเลยรูปภาพที่มีการเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลยังคงต้องรอเวลาอีกสักหน่อยนึงเพราะว่าการโจมตีนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นและมีการเผยแพร่ข่าวก็ออกมาประมาณช่วง 8-9 โมงของวันอาทิตย์หรือประมาณเวลา 4:30 ตามเวลาท้องถิ่นของอิหร่านซึ่งบางคนยังไม่ตื่นนอนเลยด้วยซ้ำนะเพราะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์และสถานที่ก็ค่อนข้างจะเป็นความลับและอยู่ในแดนไกลหุบเขาลึกของอิหร่านและพื้นที่ทะเลทรายอันกันดารโดยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการรายงานข่าวและเป็นข่าวใหญ่จากทั่วทุกมุมโลกว่าสหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมือปราบอิหร่าน B2 Spirit นะครับผมมุ่งตรงจากดินแดนของสหรัฐไปยังกรุงเตหะรานพร้อมกับระเบิดโจมตีเจาะเกาะบังเกอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและอันตรายมากที่สุดถูกนำไปใช้ในการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านในช่วงของเวลาเช้าตรู่ตามเวลาของประเทศโดยเครื่องบิน B2 Spirit ของกองทัพอากาศสหรัฐหนึ่งในเครื่องบินที่เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่อันตรายที่สุดของอเมริกันและมีความสามารถในการเจาะทะลุระบบป้องกันอากาศที่ซับซ้อนได้ได้เข้าไปฝังระเบิดเจาะเกาะบังเกอร์ไว้ยังดินแดนของอิหร่านอย่างแม่นยำโดยระบุว่ามีการใช้ระเบิดถล่มบังเกอร์ 6 ลูกนะครับผมโจมตีเพียงแค่โรงงานนิวเคลียร์อิหร่านอย่างฟอร์โดเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นโดยเป็นตัวระเบิดเจาะเกาะขนาดใหญ่ MPO แบบ GBU 57 ขนาด 30,000 ปอนด์ทุกคนนึกดูสิตีเป็นกิโลกรัมก็ประมาณ 13,500 กิโลกรัมซึ่งถือว่าหนักมากๆนะครับผมทำให้เครื่องบิน B2 Spirit นะบรรทุกระเบิดนี้เนี่ยต่อการออกปฏิบัติการได้1ครั้งเพียงแค่2ลูกเท่านั้นโดยมันมีความสามารถในการเจาะเกาะทะลุคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยได้มากถึงกว่า 61 เมตรซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีบังเกอร์ใต้ดินลับที่ไหนนะที่จะสามารถเจาะทะลุใต้แกนโลกไปได้ขนาดนั้นและยังมีการรายงานด้วยว่าบางแหล่งข่าวการโจมตีในครั้งนี้มีเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถี USS ชั้นจอร์เจียรหัสข้างเรือ 729 ของกองทัพเรือสหรัฐยิงขีปนาวุธโทมาฮอคแบบจุกๆจำนวน 30 ลูกไปโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่นาทานและฮิฟฟาฮานซึ่งณตอนนี้สื่อหลักของตะวันตกและอาหรับยังไม่ยืนยันคำกล่าวอ้างนี้เลยทำให้เชื่อว่าการโจมตีในครั้งนี้อาจจะมีเพียงแค่เครื่องบินทิ้งระเบิด B2 Spirit จำนวนหลายลำด้วยกันนะครับผมที่เข้าร่วมในปฏิบัติการซึ่งภายหลังจากการโจมตีประธานาธิบดีแห่งสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ออกมาเยาะเย้ยเลยว่าตอนนี้โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่งถูกโจมตีด้วยฝีมือของสหรัฐและมาประสบความสำเร็จอย่างมากโดยเฉพาะโรงงานเสริมสมรรถนิวเคลียร์ที่ฟอร์โดซึ่งถือเป็นอัญมณีอันล้ำค่าของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้หายไปแล้วและยังมีโรงงานนิวเคลียร์นาทานและฮิฟฟาฮานที่กำลังจะแปรผันมาเป็นเครื่องมือทำลายล้างของอิหร่านซึ่งที่ผ่านมาโรงงานนิวเคลียร์เหล่านี้กำลังสร้างอาวุธทำลายล้างอันน่ากลัวอย่างลับๆเป้าหมายของเราคือการทำลายความสามารถในการสร้างอาวุธทางนิวเคลียร์ของอิหร่านและหยุดยั้งภัยคุกคามทางด้านนิวเคลียร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอันดับที่1ของโลกคืนนี้ฉันสามารถบอกให้ทุกคนรู้ได้เลยว่าการโจมตีดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่โรงงานเสริมสมรรถนะทางนิวเคลียร์ที่สำคัญของอิหร่านถูกทำลายจนหมดสิ้นอิหร่านผู้รังแกตะวันออกกลางจะต้องสร้างสันติภาพเสียที หากไม่ทำเช่นนั้นการโจมตีในอนาคตจะรุนแรงและอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นเวลา 40 ปีแล้วที่อิหร่านได้ออกมาพูดว่าความตายจงบังเกิดแก่สหรัฐ ความตายจงบังเกิดแก่อิสราเอล พวกเขาได้สังหารประชาชนของเรา ทำลายแขนและขาพวกเขาด้วยระเบิดข้างถนน นี่คือสิ่งที่พวกเขาถนัด เราสูญเสียผู้คนไปแล้วมากถึงกว่า 1,000 คน และหลายแสนคนทั่วตะวันออกกลาง และผู้คนจากทั่วโลก ได้เสียชีวิตลงอันเป็นผลโดยตรงจากความเกลียดชังของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีผู้คนจำนวนมากที่ถูกสังหารโดยนายพลกัสซิมโซไลมานี ซึ่งนายพลคนนี้เนี่ยในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สมัยแรก เขาก็เป็นคนสั่งสังหารทิ้งเองนะครับผมเพราะเป็นแกนนำตัวบัญชาการเลยในการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง ให้ลุกขึ้นต่อต้านสหรัฐ จากการตัดสินใจของเขาที่ช่วยสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายและเหตุการณ์ในอดีต จะไม่เกิดขึ้นอีกในยุคของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว และสุดท้ายนี้ ฉันอยากจะขอบคุณ และแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู เราทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม ร่วมมือกันได้อย่างยอดเยี่ยมและเราจะก้าวไปด้วยกัน ในการขจัดภัยคุกคามอันเลวร้ายนี้ต่ออิสราเอลและสหรัฐ และฉันขอขอบคุณต่อกองทัพของเขา ที่ทำให้งานนี้สำเร็จอย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญที่สุดฉันอยากจะแสดงความยินดี กับผู้รักชาติชาวอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ที่ขับเครื่องบินรบอันล้ำสมัยในคืนนี้ และกองทัพสหรัฐทั้งหมดที่ร่วมในปฏิบัติการสนั่นโลกครั้งนี้ด้วย แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับผมก็เดือดเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะออกมาด่าสหรัฐ และอิสราเอลในช่วงเช้าของวันนี้เลยว่าอิสราเอลและสหรัฐจะต้องได้รับผลที่ตามมาอย่างแน่นอนหลังจากการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งการกระทำของสหรัฐดังกล่าวได้เป็นการกระทำละเมิดกฎบัตรของสหประชาชาติ กฎหมายระหว่างประเทศ และสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศ โดยการโจมตีถือเป็นการทำลายโรงงานนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพของอิหร่าน และเรียกร้องว่าณตอนนี้อิหร่าน ได้รับการอนุญาตให้มีการตอบโต้โดยชอบธรรมแล้วในการปกป้องประเทศของตนเอง และอิหร่าน ขอสงวนสิทธิ์ทั้งหมดในการปกป้องอำนาจอธิปไตยผลประโยชน์และประชาชนของตนเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม และทางนี้ เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำองค์การสหประชาชาตินะครับผมยังเรียกร้องให้มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงฉุกเฉินในวันนี้เลยนะ เพื่อให้มีการหารือการโจมตีที่โหดร้ายและใช้กำลังที่ผิดกฎหมายของสหรัฐอเมริกาต่ออิหร่านโดยด่วนที่สุด